จนดบจนปรีโนติ
បាទតទៅក៏កើតពិធីของព្រាមបាទសូមបានតិចបន្តួចនៅបាទ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ธัมมังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สังฆังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สักเคกาเมจรูเปสริกรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตรุวนกหาเนเคหาวัตุมหิเขเต ภูมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยคคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตา วันทิตวาอาจาริยังครูปาทังอาคัจฉหิสัพพธัมมาปรสิทธิเมสัพพอันตรายังวินาศสันตุสัพพสิทธิภวันตุเม เอหิคาทังปิยังกายโยทิสาปาโมขังอาจาริยังเอหิเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิธัมมานุภาเวนะเอหิสังฆานุภาเวนะ นามาสิตวาอิสีสิทธิโลกนาทังอนุตตรังอิสี จะพันธนังสัตราอหังวันทามิตังอิสีสิทธิเวสะมะอะอุอธิกะมูลังตรีเทวนังมหาสัตราอุอุอะอะมะมะมนุสสัตราอุสาอาวามหามนตัง มะอะอุโลปเกเยยังอาการเส ราวชิโนตรีนิอัคคะ รานิชาตานิอุณาโลมาปนะชนเตนะโมพุทธายะสัตถุโนพุทโธ องค์การวินทุนาทังอุปนังพรหมาสหปตินามะอธิคัมเปสุอากโตปัญจปทุมังทิสวานโมพุทธายะวันทนังสิโรเมพุทธาเทวันจะนาลาเตพรหมาเทวดาหัตถยังนารายกันเจวะทเวหัตเทปรเมสุราปาทิ สานุกันเจวะสัพพกัมมาประสิทธิเม พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณังธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณัง สังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระสงฆ์คุณัง อันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนาลัยคุณพระฤาษีกะไลโกฏคุณพระฤาษีตาวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีไกรภพคุณพระฤาษีทัศนมงคล ทั้งพระเพชรฉลูกันและนักศิษย์พิทยา อีกทั้งพระ นางธรณีพระ คงคาพระเพลิงพระพรายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจงมาประสิทธิพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายทั่วพื้นปัตตภีดล พระฤาษีทั้งร้อยแปดตนบันดาลดลด้วยสรรพทิพย์และวิทยาครูพาครูเท่าครูพักและอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าในการบัดนี้เทิน อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือกล่าวเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวา ขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพระยานาคเสด็จมาเป็นสอยสังวาน ขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการใดสิ่งใดเมื่อใดพูดใดปรายใดอย่าได้เบียดเบียน บีทาอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนเดชะคุณครูบาทิยาอันล้ำเลิศ ล้ำคุณครูอยู่ในธรรมจงมาช่วยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิ สังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ โอมคุรุเทวนามามิข้าพเจ้าขอยกรจุลีโดยคำรบคำนับนบครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าถึงปัจจุบันครูเลขและครูยันครูวานและครูยาครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูนโมกอคอนและกอกาครู อักขระขอมแต่จนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้เราเรียนศึกษาข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาที่ยายทั้งหลายนั้น เชิญมาชุมนุมประชุมกันณสถานที่อันเป็นมงคลที่นี้ สิทธิกิจจังกิจจานุกิจซึ่งบำเพ็ญกรณียกิจ จงเสร็จสมอย่าค้างขัดข้องแรมเลยนะ สิทธิกัมมังการงานพดุงเพื่อบำรุงรักษาอย่าเริดอย่าโรยช้าสิทธิได้พลันเทินแลนาสิทธิการิยะตถาคโต พระสัพเพชร พระเดชมารหมด ชั้นใดปลอดภัย แผ่วแคล้วคลาดพ้นภัยพานฉับพลันเทินนา สิทธิลาโภนิรันตังอีกทั้งราชลาภทุกสิ่งสัพจงนิรันดรหลังล้นดังนาหนึ่งนาทีทานทนอย่ารู้ขาดโสนเลยนาสิทธิเดโชชโยนิจจัง เดชอำนาจแผ่ทั่วพ้องอริสยองยอมห้าว จงมีชัยชนะทุกดาวปราบล้างภัยรีแลนาสัพพสิทธิพระวันตุโวขอสัพพพรจงประสิทธิ์ประสาทประสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าสมดังข้าพ้องพร่ำถวายชนีเทินสาธุสาธุสาธุ ครับจบครับ ขอแค่นี้
รับพวร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโดปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปเมวสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโสยถาสภาอิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาโนภวาตุอันตรายโยสุขีทีคายุกาภวามะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลันติ เรียบร้อย